ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความเคารพยิ่ง ปิดประตูแห่งความภาคภูมิใจ บนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่รั้วชมพูเขียว โรงเรียนบ้านลำมะโกรก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลสะแก้ว อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สอง งาน มีอาคารเรียน สี่ อาคารเรียน เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน สิบห้า ห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เรามีผู้บริหารนักพัฒนา และมีวิสัยทัศน์กว้างไกล คือนายวินสันฟั่นกาด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำมะโกรกร่วมกันและพัฒนาการเรียนการสอน มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านลำมะโกรก ผู้เรียนมีสุนทรียะทางดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ เอกลักษณ์โรงเรียน เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านลำมะโกรก สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมเด่นและเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยโรงเรียนบ้านลำมะโกรกได้ตระหนักถึงความสำคัญของสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ซึ่งจะส่งผลต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียน โดยทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ชุมชน ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดบรรยากาศร่มรื่น สดชื่น สวยงามอยู่เสมอ ผลการดำเนินตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนบ้านลำมะโกรก นโยบายที่ หนึ่ง ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ หนึ่ง ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านลำมะโกรก ให้จัดทำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดสามารถป้องกันโรคระบาดกับบุคลากรและนักเรียน ประเมินตนเองในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า ภาคการศึกษาที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบ Thai Stop COVID บวก ผ่านในระดับสีเขียว สร้างเครือข่าย และสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนเข็ม สาม ทั้งหมด ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้การส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อยู่ระดับดีมาก จุดเน้นที่ ส อง ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ โรงเรียนบ้านลำมะโกรกได้ดำเนินการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ และกิจกรรมโรงเรียนคุ้มครองเด็กเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนที่อาจส่งผลกระทบทางร่างกาย จิตใจและสังคม ได้รับความร่วมมือจากคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง ในการจัดอบรมให้ความรู้ สนับสนุนอุปกรณ์ จัดตั้งเครือข่ายให้คำปรึกษาระหว่างหน่วยงาน ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้รับการอบรมเพศวิถีศึกษา การส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา และทางโรงเรียนได้ดำเนินระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานส่งผลให้การส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบอยู่ระดับดีเด่น นโยบายที่ สอง สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ สาม ส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนบ้านลำมะโกรก ให้จัดทำโครงการสัมมโนประชากรวัยเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียน ให้ได้รับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบอย่างเหมาะสมและทั่วถึง มีการดำเนินงานจัดทำข้อมูลสัมมโนประชากรวัยเรียน เพื่อสำรวจนักเรียนที่อยู่ในวัยเรียน ให้ได้รับการศึกษาอย่างน้อยจนจบการศึกษาภาคบังคับ และมีการแนะแนวการศึกษาต่อ หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ให้กับนักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนบ้านลำมะโกรกได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เรื่องเร่งรัดการติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนบ้านลำมะโกรกมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านภาคเรียนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมทุนการศึกษานักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อผลการดำเนินงาน ส่งผลให้การส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอยู่ระดับดีมาก จุดเน้นที่ สี่ ส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แอล ดี มีโครงการสานสัมพันธ์นักเรียนห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก กิจกรรมการเรียนการสอนโดย ใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูผู้สอนออกแบบ และผลิตสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องตามจุดประสงค์การเรียนรู้ การสร้างสัมพันธ์กับครอบครัว และแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียน เพื่อการพัฒนานักเรียนห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ครูออกเยี่ยมบ้านทุกสองสัปดาห์ เพื่อแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับพฤติกรรมและพัฒนาการของนักเรียนห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้การส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ อยู่ระดับดีเด่น นโยบายที่ สาม ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาและเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม จุดเน้นที่ ห้า ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีโครงการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โครงการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และเอกสารประกอบหลักสูตรที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับท้องถิ่นเทียบเคียงกับมาตรฐานสากล จัดทำหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัย และมีคุณภาพ ครูสร้างสื่อนวัตกรรม สอดคล้องเหมาะสมตามหลักสูตรและกระบวนการ การพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยมีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการที่จะนำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นต่างๆ ไปสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัย และมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ระดับดีเด่น จุดเน้นที่ หก พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียน นักเรียนระดับปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนให้มีทักษะสร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ ปั้นดินน้ำมัน ภาพฉีกตัดปะ และจัดการเรียนรู้บูรณาการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยงานศิลปะสร้างสรรค์ มีการจัดกิจกรรม การวาดภาพระบายสี การเป่าสี การถูสี ตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ การปั้นดินน้ำมัน มีการจัดกิจกรรม ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปร่างต่างๆ ทำให้การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยแข็งแรงมากขึ้น การสร้างภาพฉีกตัดปะ มีการจัดกิจกรรม ฉีกตัดปะให้เกิดเป็นภาพหรือรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ ทำให้เด็กๆ มีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง และสามารถบังคับกล้ามเนื้อมือไปในทิศทางต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว และกิจกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยมีการจัดกิจกรรมผ่านการทดลองวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ยี่สิบ กิจกรรม เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้อย่างสนุกสร้างสรรค์ ให้เด็กปฐมวัยได้ฝึกฝน ประสบการณ์ และพัฒนาทักษะสติปัญญา ใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล รู้จักตั้งคำถาม และทำการทดลองด้วยตนเอง ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนางาน สร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ปั้นดินน้ำมัน และภาพฉีกตัดปะ และจัดการเรียนรู้บูรณาการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย อยู่ระดับดีมาก นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีทักษะอ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็น โรงเรียนได้การดำเนินงานตามนโยบาย แผนงาน โครงการ หรือแนวทางปฏิบัติ นำไปสู่การจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็น ตามนโยบายเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง โดยโรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการอ่านออก เขียนได้คิดเลขเป็น และสร้างเครื่องมือพัฒนาความสามารถด้านภาษาไทย และคณิตศาสตร์ที่มีความหลากหลาย ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึ สาม มีทักษะอ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็น อยู่ในระดับดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่องและคิดเลขคล่อง โรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบาย ส่งเสริมด้านทักษะ การอ่านคล่องเขียนคล่องและคิดเลขคล่อง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่องและคิดเลขคล่องอยู่ในระดับดี นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น โรงเรียนได้กิจกรรมในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาทักษะการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น คือกิจกรรมการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักตนเอง ค้นพบความถนัดของตนเอง เช่น กิจกรรม To be number one ชุมนุม ชมรม กิจกรรมแนะแนว ผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่ในระดับดี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผลคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเนต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม น้อยกว่าค่าเป้าหมายในบางวิชา ทางโรงเรียนจึงจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านลำมะโกรก มีการจัดทำกิจกรรมกลุ่มสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ ได้รับการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์สเต็ม โรงเรียนบ้านลำมะโกรก นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โดยมีกิจกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้สารภาษาอังกฤษ จุดเน้นที่ เจ็ด เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านลำมะโกรกจัดทำโครงการ คือคนดีศรีลำมะโกรก โดยจัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมโรงเรียนสุจริต จิตสาธารณะ และบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบวินัย จิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม โดยใช้กระบวนการลูกเสือเนตรนารี ผู้บำเพ็ญประโยชน์ โดยมีการจัดกิจกรรมเดินทางไกล กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย อยู่ในระดับดีมาก นโยบายที่ สี่ ส่งเสริมการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ แปด ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โรงเรียนบ้านลำมะโกรก ได้มีการกำหนดนโยบายโรงเรียน เป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาไว้อย่างชัดเจน มีองค์ประกอบที่สำคัญ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการศึกษาทุกระดับ ได้แก่การพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น พิจารณาจากวัยของเด็ก ประสบการณ์ของเด็ก โดยเป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาเด็กทุกด้าน ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีศักยภาพ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานประจำปี รายงานผลการประเมินมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ผู้บริหารและครูผู้สอน ได้ร่วมกันจัดทำแนวทางการพัฒนาระบบการบริหาร ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ และนำปัญหาที่พบในการดำเนินการมา ปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่าเดิม โดยนำบทเรียนจากความสำเร็จและความล้มเหลวของการบริหารจัดการที่ผ่านมา เพื่อนำมาซึ่งการพัฒนาหรือการปรับปรุงระบบบริหารจัดการ และใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการบริหารจัดการต่อไป ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็งอยู่ในระดับดีมาก จุดเน้นที่ เก้า ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านลำมะโกรก มีโครงการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ โดยมีการดำเนินกิจกรรมการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ผู้บริหารมีการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการที่เหมาะสมและทันสมัย คณะครูมีกิจกรรมการวิจัยในชั้นเรียน พัฒนาสื่อและนวัตกรรม และนำไปใช้จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยมีทะเบียนคุมสื่อและนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีกิจกรรมห้องสมุด สาม ดี ที่เป็นการพัฒนาทรัพยากร เพื่อการศึกษาค้นคว้าและส่งเสริมการอ่านให้แก่นักเรียน และยังมีพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ตามสารสนเทศที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพ โดยมีจัดระบบการใช้สำหรับผู้เรียนและผู้สนใจในการเข้าถึงและใช้บริการห้องพิเศษ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และมีการปรับปรุงซ่อมแซม สื่อเทคโนโลยีอยู่เสมอ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีการจัดอบรมการสร้างและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ โอ บี Content Center ในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน และมีการนำไปใช้เป็นสื่อประกอบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้การส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายอยู่ในระดับดีมาก จุดเน้นที่ สิบ ส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านลำมะโกรกมีการดำเนินงาน แบ่งงานเป็นสี่งาน มีข้อมูลสารสนเทศของสี่งาน มีการจัดทำ สรุปโครงการ กิจกรรมของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ โครงการพัฒนาบุคลากร โครงการทำรงรักษาบุคลากร โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตาม โดยมีกิจกรรมเสริมสร้างการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ กิจกรรมการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมการศึกษาดูงานของบุคลากร กิจกรรม Green and Clean ผลงานเชิงประจักษ์ที่ประสบความสำเร็จในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ เอ เอ สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรม Green and Clean ห้าส เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศกิจกรรม Green and Clean ห้าส เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้การส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล อยู่ในระดับดีมากโรงเรียนบ้านลำมะโกรกขอขอบคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความเคารพยิ่ง